แนวโน้มการโละทีมอ่ะผมว่าซัมเมอร์เนี้ย น่าจะเป็นช่วงที่แมนยูมีการโละแล้วโละเยอะแบบเกิดขึ้นได้จริงก่อนหน้านี้ตอนหลังยุคโอเล่หรือมายุคเทนฮากประมาณเนี้ยมันจะมีข่าวว่าแมนยูจะโละนักเตะเป็นสิบ สิบคนมีหลายคนที่ต้องโดนขายออกไปเล่นไม่ได้ มันเคยมีข่าวแบบนี้มาตลอดแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงแมนยูมันเป็นทีมที่เปลี่ยนถ่ายทีมช้ามากกว่าจะขายของเก่าเอาของใหม่เข้ามาได้เนี่ยมันช้าแล้วพอมันเอาเข้ามาไม่ work เปลี่ยนผู้จัดการทีมมันก็ต้องไปเอาออกเอาเข้าใหม่วนอยู่แบบเนี้ยไม่จบ แต่ซัมเมอร์เนี่ยผมรู้สึกว่านักเตะที่จะโดนถ่ายออกเนี่ยน่าจะเยอะเอาเข้าเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เอาออกเนี่ยผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันจะเยอะกว่าที่ผ่านมาเพราะว่า ลินเดเลิฟจะหมดสัญญาเอริกเซนจะหมดสัญญาอีแวนฮีตันสองคนเนี่ยยังไงก็น่าจะไม่ได้อยู่กับทีมแล้วเพราะอายุเยอะเนี่ยสี่คนแล้ว คาเซมิโร่ผมว่าทีมน่าจะหาแนวโน้มว่ามีใครยื่นข้อเสนอแล้วน่าจะพยายามปล่อยออกแต่ปล่อยออกหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะพยายามห้าคนแล้วสี่คนเนี่ยชัวร์ๆหมดสัญญาสองกับอีกสองคืออายุเยอะหมดสภาพไปแน่ๆนอกเหนือจากนี้กานาโชเมนูสองคนนี้ก็ต้องดู คอบบี้เมนูยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยว่าตำแหน่งไหนดีที่สุดกานาโชด้วยธรรมชาติที่เป็นปีก ซึ่งมันไม่เหมาะกับวิธีของอโมริมก็มีแนวโน้มถ้ามีข้อเสนอที่ดีก็อาจจะขายแล้วเอาเงินเข้ามาเพื่อหาตัวใหม่เนี่ยมันมีโอกาสแล้วผู้รักษาประตูไม่โอนาน่าก็บายินดีสองคนเนี้ยโอนาน่าเนี่ยมีแนวโน้มว่าอยากจะอยู่ส่วนบายินดีมีข่าวว่าอยากจะย้าย ถ้าสองคนนี้คนใดคนหนึ่งย้ายก็ต้องมีการเอาเข้ามาอ่านนับอีกหนึ่งก็เป็นแปดแล้ว อย่างน้อยประตูมันก็อาจจะมีหนึ่งคนเป็นแปดมันมีความเป็นไปได้เนี่ยแปดคนแล้วที่เฮ้ยอาจจะมีการขายแล้ว นักเตะที่อยู่แต่เหมือนไม่อยู่อย่างลุคชอเนี่ยเอายังไงเราจะทู่ซีกันแบบนี้หรือเปล่านี่นับเก้าและลุคชอสำหรับผมควรปล่อยไปได้แล้วแม้กระทั่งเมสันเมาส์อ่ะต่อให้แนวทางการเล่นวิธีสไตล์เขามันจะเหมาะกับอโมริมมากก็ตามแต่ถ้าร่างกายยังแบบเปราะบางแบบเนี้ยถ้าปล่อยได้ก็ควรปล่อยนี่ก็นับสิบแล้วแต่เมาส์อ่ะผมว่ามีโอกาสจะอยู่แต่ชอเนี่ยควรไปนี่ยังไม่นับไอ้สามตัวที่เราปล่อยยืมออกไป แล้วก็ภาวนาให้ขายอย่างแรดฟอร์ดซานโชและอันโทนี นี่อีกสามนี่มันเกินสิบแล้วอ่ะมันเลยไม่แปลกว่าเฮ้ยไม่แน่ว่าซัมเมอร์เนี้ยไอเป็นสิบตัวเนี่ยผมว่านี่เป็นซัมเมอร์ที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นจริงได้จากบริบทที่มันเกิดขึ้น สี่คนอย่างที่บอกเอริกเซนลินเดเลิฟหมดสัญญาฮีตันอีแวนเรียกว่า retire เลยดีกว่าอายุเยอะแล้วก็มีอีกสามคือแรดฟอร์ดอันโตนี่ซานโชนี่ก็เจ็ดแล้ว ที่มีแนวโน้มว่าจะไปเนี่ยที่เหลือก็พยายามเอาออกให้ได้แล้วกัน คิดยังไงกับแรดฟอร์ดแล้วอันโตนี่ที่ไปทำผลงานดีกับทีมอื่น ก็ คิดยังไง อย่างแรกคือยินดีด้วยเลย แล้วก็ อยากให้ทุกคนที่ออกไปเนี่ยเล่นดีเราจะได้ขายออก เพราะผมดูแรดฟอร์ดเล่นกับแอสตันวิลล่าอย่างเดียวที่แตกต่างจากตอนที่ใส่เสื้อยูไนเต็ดก็คือความมุ่งมั่นพยายามตอนไม่มีลูกบอล พยายามวิ่ง press วิ่งไล่บอลเล่นในทีมชาติอังกฤษ pressing บีบ พยายามวิ่ง วิ่งแย่งกระแทก กระโดดชิงจังหวะเล่นลูกกลางอากาศ นี่คือสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นในสีเสื้อแมนยูเลย ของมาคาแรชฟอร์ดในช่วงหลายฤดูกาลหลัง แต่พอไปอยู่วิลล่าไปเล่นให้กับอังกฤษ แตกต่าง กระแทกกระทั้น มีความมุ่งมั่นเล่นเกมรับ aggressive พยายามจะสู้ทุกบอล ดูมีความมุ่งมั่นดูตั้งใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันสามารถเติมไฟเติม passion ให้เขาได้กับการย้ายหรือเปลี่ยนเสื้อก็ยินดี ขอให้ทำผลงานดีๆ แล้วก็มีทีมเอาไปจริงๆด้วย สี่สิบ ล้านก็โอเค ไม่ติดมาคาแรชฟอร์ด ขอให้เป็นแบบนั้น นั่นคืออย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือแตกต่างแต่ว่านอกเหนือจากนี้ในแง่ของการเลี้ยงบอลยิงประตู assist ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากตอนที่ใส่ชุดแมนยู ก็เล่นเหมือนเดิม แต่แค่แวดล้อมมันต่างออกไป วิธีการมันแตกต่างออกไปแค่นั้นเอง แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย ตอนมีกับไม่มีบอลมันสำคัญ ซึ่งแรดฟอร์ดไปมีตอนอยู่ในเสื้ออื่น ในเสื้อเรามันไม่มีแล้วก็ไม่ว่ากัน แยกย้ายได้ก็ขอให้ย้าย ส่วนอันโตนี่ จังหวะจะโคนการเล่นเหมือนเดิมเลย ผมดูผมไม่ได้ดูเบติสเยอะหรอก แต่ผมดูอ่ะ ไม่ได้เล่นต่างจากตอนอยู่กับแมนยูเลย ขึ้นได้ขึ้น ขึ้นไม่ได้วนกลับหลัง วนไม่ได้ตัดใน ตัดในออกไกล ออกไกลปุ๊บ หาโอกาสยิง มันเล่นเหมือนเดิมเลย เล่นเหมือนเหมือนตอนอยู่กับแมนยูเลย แต่แค่เริ่มมั่นใจขึ้น แล้วยิงประตูได้ เพื่อนๆให้ความมั่นใจ ผู้จัดการทีมให้ความมั่นใจ มันกล้าเล่นมันมั่นใจ ก็เล่นเหมือนเดิม แต่อยู่ที่นั่นเล่นได้ ทำผลงานได้ดีเป็นตัวสำคัญ ก็ขอให้ได้ย้ายแบบถาวรด้วยเถอะ เพราะถ้ากลับมาอังกฤษกับยูไนเต็ดผมก็ไม่แน่ใจว่าอันโตนี่เนี่ยจะไหวหรือเปล่ากับบอลอังกฤษ เพราะอันโตนี่มันไปปุ๊บมันบอลม้วนกลับหลังอะ นึกออกไหมมันไม่ใช่บอลกานาโชที่ตะบี้ขึ้นไปตะบี้ตะบันพุ่งขึ้นไปอะ เรายิ่งมาเปลี่ยนเป็นแบบหลังสามอันโตนี่ก็ไม่ใช่แบบอามัดด้วย ไม่ได้แบบบทขยี้เหมือนที่อามัดทำมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีกจะเล่นวิงแบ็กก็จะเคอะเขินอีก ไม่เป็นไรแยกย้ายกันดีกว่าสำหรับอันโตนี่ผมว่ามันยังเล่นเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่ามันไปทีมอื่นแต่มันเล่นเหมือนเดิมมันก็ไม่ว่ากันถ้าคุณทำผลงานดีเรายินดีให้กำลังใจอยู่แล้ว ส่วนเจดอนซานโชผมว่า ไม่แตกต่าง จะมีช่วงเวลาที่อยู่ดีๆก็จะดีแล้วก็จะหายไปแล้วก็จะเล่นแบบ safe zone นี่เป็นนักเตะ safe zone ผมมักจะนิยามซานโชว่าเป็นนักเตะที่ปากแซบแต่ใจบาง จากวิธีการเล่นจากสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดีย นี่คือเจดอนซานโชเป็นพวกปากแซบแต่ใจบางอ่อนไหว เบาบาง รับบทเหยื่อเก่งแต่ตอนเป็นผู้กระทำแม่งไม่ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไร แต่มักจะรับบทเป็นเหยื่ออยู่เสมออยู่ตรงนั้นก็ที่นั่นอย่างนี้อยู่ตรงนี้ก็ที่นั่นอย่างนั้นเขามาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยก็สำหรับผมก็แยกย้ายเถอะซานโชอ่ะเอาเข้ามาก็เอาออกถ้าเกิดเชลซีแบบยอมจ่ายค่าเสียหายก็ หาทางเอาออก ไปต่อไม่ได้แล้วซานโชมันเล่นแบบ safe อ่ะ ยิ่งในสนามนะซานโชมันจะเล่นแบบต้องหวังพึ่งเพื่อนอ่ะ จับบอลรอจังหวะคือคนที่จะเล่นกับซานโชมันก็ต้องวิ่งหนักอ่ะคูคูเรย่ามันก็ต้องเติมชิบหายอ่ะทั้งเกมรุกเกมรับอ่ะเพราะซานโชมันก็จะเล่นแบบ safe อ่ะจับไม่เสียจ่ายไม่เสียเล่นประคองประคองพอเริ่มแบบได้ปุ๊บก็เริ่มมั่นใจก็เล่นเล่นเล่นพอเล่นเริ่มเสียปุ๊บเริ่มหงอยเริ่มโดนวิจารณ์ก็กลับมาตั้งใจเล่นอีกแป๊บนึงแล้วก็กลับไปเล่นแบบ safe zone เหมือนเดิมจับจ่ายขยับนิดหน่อยพออะไรแบบเนี้ยก็ไม่พอ ก็แยกย้ายดีกว่า